เดี๋ยววันนี้นะฮะเราอยู่กับ Pajero Sport Gt-Premium นะครับโฉมปัจจุบันนะครับมาดูกันว่านะครับว่าคันนี้นะครับพี่ฐิติพรจากกาฬสินธุ์นะครับมาซื้อสดเลยมารับรถกลับด้วยตัวเองเลย วันนี้เบสตกแต่งอะไรให้กับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์บ้างครับเพื่อที่ว่าออกไปเนี่ยได้ขับโดดเด่นที่สุดในกาฬสินธุ์แน่นอนครับคันนี้คือ Pajero Sport Gt-Premium นะครับราคา หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า วี จี Turbo นะครับ Inter Common Rail เลยครับ Turbo แบบแปรผันด้วยนะฮะแล้วก็รุ่นนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์ MIVEC ที่ระบายความร้อนได้ดี เวลาเดินทางไกลเนี่ยสามารถทำให้รถประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ช่วยถนอมเครื่องยนต์ได้ดีมากๆเลย ในเครื่องยนต์ของ Pajero Sport ณปัจจุบันวันนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะก็ด้านหน้านะครับเบสเลือกติดตั้งนะครับโลโก้นะฮะ Pajero Sport ของแท้นะครับจากโรงงานให้เลยนะครับปกติแล้วของแท้เนี่ยมันจะมีอยู่ในรุ่น Elite Edition มันจะมีสีดำสีโครเมียม แต่ถ้าลูกค้าเลือกรถเป็นสีเทาดำเนาะเราสามารถติดตั้งโลโก้ที่เป็นสีเงินได้นะครับเพื่อให้มันรับโดดเด่นกับกระจังหน้าที่เป็นสีเดียวกันนะครับคิ้วด้านหน้านะครับตัวนี้นะก็จะออกมาแบบว่าไม่โดดจนเกินไปนะครับเป็นสไตล์ที่ว่าติดตั้งแล้วออกมาสวยลงตัวแน่นอนนะครับนี่ติดตั้งโลโก้แท้ให้เลยนะของแท้ดูง่ายมากครับเอามือจิกตัวอักษรนะครับมันจะเป็นยางเรซินนิ่มๆนะครับตัวนี้จะไม่ทำลายตัวถังและสีด้วยเวลาลอกออกเนาะมันจะไม่ดึงสีรถออกมาด้วยนะครับตัวนี้ออกมาจากโรงงานให้เลย ต่อมานะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมในรุ่นนี้นะฮะและโดดเด่นมากๆเลย พี่น้องชาวกาฬสินธุ์อาจจะเห็นแล้วว่าเอ้ยตกลงเนี่ยมันคือ Pajero สองพันยี่สิบสี่ หรือเปล่านะฮะไม่หน้าตามันเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะฮะเราแค่ติดตั้งชุดแต่งด้านหน้าเพิ่มเติมนะครับเป็นชุดแต่งสปอร์ตไลท์เอ็มนะครับ วี สอง มีไฟ แอล อี ดี ด้านล่างนะครับตัวนี้ด้านข้างเราเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถ จะสังเกตว่าตรงนี้ติดตั้งคิ้วล้อให้ด้วยนะครับนะเบส insert ภาพให้ ตัวนี้คิ้วล้อก็เลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถได้นะครับเพื่อเพิ่มมิติของรถนะ แล้วก็เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับใครเลือกเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยเหมือนที่เบสบอกนะว่ามันคือรุ่นท็อปนะครับไม่ใช่รุ่น Elite ที่เป็นรุ่นท็อปรุ่น Elite คือรุ่นพรีเมียมที่ตกแต่งขยับขึ้นไปนะครับมันคือรุ่นเดียวกัน แค่ว่าไปตกแต่งทาสีใส่ออปชั่นนู่นนี่นั่นหน่อยๆพื้นฐานของ Elite คือจากรุ่นนี้เลย สังเกตได้ครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะจอดด้านหน้าให้นะครับมีช่วยชะลอการเบรกให้มี Adaptive Cruise Control ให้นะครับไฟนะครับสูงต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-xenon เลยนะครับมีไฟส่องสว่างขณะเลี้ยวให้ด้วยเวลาเราขับรถในทางที่มืดนะครับความเร็วไม่เกิน สี่สิบ นะครับเข้าอุโมงค์เข้าซอยเข้าซอยในหมู่บ้านนะฮะตัวนี้มีไฟเสริมเข้ามาด้วยนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีให้นะครับไฟเลี้ยวมีให้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับตัวนี้คือรุ่นพรีเมียม สองพันยี่สิบสี่ นะณปัจจุบันณตอนนี้นะครับเดือนกุมภาเนาะอ่ะมาต่อที่ด้านข้างดีกว่านะครับว่าคันนี้เบสตกแต่งอะไรให้พี่ฐิติพรครับ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับ วันนี้เสื้อสีเทารถสีเทานะฮะก็ถ้าเราหลังคานะครับก็จะเป็นสีเทาแบบนี้อยู่แล้วนะครับในรุ่นของ Premium Plus นะครับจะไม่ได้ถูกพ่นสีนะ ความเป็นโครเมียมนะครับอันนี้คือสเปคจากโรงงานเลยทุกรุ่นของ Pajero Sport จะเป็นโครเมียมมาอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหูกระจกขอบกระจกมือเปิดนะครับแต่ที่เหมือนเดิมนะฮะเหมือนลูกค้าทุกท่านเลยนะครับตลอดที่เบสทำช่องมานะครับไม่ว่าจะเป็นกันสาดมือจับแคฟราเราติดตั้งของแท้ให้กับคุณลูกค้านะครับเหตุผลเชื่อไหมครับใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอยากจะบอกว่าคุณเห็นกันสาดเนี่ยดูเหมือนมันดูง่ายนะเบสเนี่ยกันสาดปลอมหรือเปล่าทำไมมีคำว่า Pajero Sport ของแท้ทุกยี่ห้อนะครับจะไม่มีเขียนชื่อรุ่นใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็น Vios Civic ซี อาร์ วี นะฮะ Yaris ต่างๆนะครับหรือ a t t a Mira Xpander ถ้าเป็นของแท้จะไม่มีคำว่าอะไรทั้งสิ้นเลย มันจะเป็นแบบนี้ครับดำๆและข้างหลังมันจะสแตมป์ยี่ห้อรุ่นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือวิธีการดูเนาะเพราะว่ากันสาดทุกวันนี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รถในประเทศไทยติดเป็นของปลอมหมดเนาะจนลูกค้าเข้าใจผิดว่าอันนั้นคือของแท้นะฮะอ่ะถามว่าของแท้มันดีกว่ายังไงหนึ่งเลยมัน safety ตัวถังและสีรถของคุณลูกค้าได้ครับมันไม่ทำให้เวลาหลุดแล้วตัวถังและสีรถเป็นรอยนะอ่ะติดตั้งเพิ่มเติมนะคิ้วล้อที่เราพูดไปมีกลับข้างติดตั้งให้ด้วยนะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะของชุดแต่งนะครับก็เป็นชุดแต่งหน้าหลังนะครับคิ้วล้อกลับข้างได้แบบนี้หมดเลยฟรีๆเลยนะครับไม่ได้เก็บตังค์พี่ฐิติพรเพิ่มเติมเลยเนาะเราจัดให้ฟรีวิ่งในกาฬสินธุ์โดดเด่นแน่นอนไม่เหมือนปาเจโร่แถวนั้นแน่นอนออกรถทั้งที่อยากโดดเด่นนะครับไม่อยากเหมือนใครก็สามารถติดต่อเบสเข้ามาได้นะครับเพิ่มเติมในรุ่นนี้ Blind Spot Warning มีให้นะครับในรุ่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมี Blind Spot Warning เตือนเปลี่ยนเลนซ้ายขวาแล้วบางทีลูกค้าอาจจะเข้าใจผิดเพราะรุ่นปีที่แล้วมันไม่มีเนาะเดี๋ยวปีนี้เราติดตั้งมาให้แล้วดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับพร้อมกับล้อแม็กนะครับขอบสิบแปดสี two-tone ให้ด้วยนะฮะตัวนี้เนาะก็ติดตั้งมาจากโรงงานแบบนี้เลยเรามาดูภายในกันหน่อยดีกว่าครับภายในรุ่นนี้มีอะไรเพิ่มเติมบ้าง มาต่อครับภายในนะครับของรุ่นพรีเมียมนะครับก็เหมือนที่เบสบอกนะครับว่ารุ่นพรีเมียมเนี่ยมันคือพื้นฐานจากรุ่น Elite Edition นะครับคราวนี้มาดูพื้นฐานว่ามันต้องมีอะไรนะครับหนึ่งเลยระบบความปลอดภัยนะครับคันนี้ครบครันนะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้เจ็ดลูกนะครับตรงไหนบ้างล่ะเจ็ดลูกมีที่พวงมาลัยนะครับซ้ายขวานะครับหัวเข่าคนขับนะครับเสา A นะครับแล้วก็ที่เบาะนะครับตัวนี้นะคู่หน้านะครับอย่างละสอง สอง สองมีหนึ่งอย่างคือแค่หัวเข่านะหัวเข่าฝั่งนี้ไม่มีนะครับก็จะเป็นเจ็ดลูกพอดีและในรุ่น Elite Edition ก็มีเจ็ดลูกเหมือนกันนะฮะคราวนี้มันหมายความว่าไอ้เจ้าตัวนี้แหละเราเอาไปตกแต่งพ่นสีให้มันเป็น Elite Edition นะฮะและออปชันต่างๆที่เพิ่มมาใน Elite ก็จะมีพวกด้านหลังลำโพงแปดจุดนะครับแจ้งเตือนลมยางอ่อนนะครับแล้วก็ที่ฉีดน้ำนู่นนี่นั่นเนาะที่มันไม่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่สเปคนี้นะครับหน้าจอนะครับรองรับ Google นะฮะ Android Apple CarPlay นะครับโดยการเสียบสายนะไม่ใช่ไร้สายนะครับ Navigator ไม่มีแต่ว่าต้องเปิดจากในโทรศัพท์เราเองภาพไปขึ้นเช่นกันนะครับแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดจากภายในรถได้นะครับเครื่องฟอกอากาศมีไหมในเมื่อหน้าตาของมันเป็นแบบ Air Digital Air Digital รุ่นนี้แจ้งก่อนว่าเป็นดิจิตอล Air Auto ก็จริงในรุ่นพัดไม่มีเครื่องฟอกอากาศพรีเมียมมีไหมพรีเมียมมีเครื่องฟอกอากาศแบบ สิบ เอ็กซ์ Elite ก็เครื่องฟอกอากาศแบบ สิบ เอ็กซ์ เช่นกันนะมันหมายความว่า หน้าตาของแอร์เหมือนกันทั้ง สาม รุ่น แตกต่างกันแค่เครื่องฟอกอากาศเท่านั้นเอง Wireless Charger นะฮะความจำเป็นสำหรับคนที่สายบันเทิงใช้โทรศัพท์เยอะนะครับหาสายชาร์จไม่เจอ Wireless Charger เรามีติดตั้งให้ทุกรุ่นนะครับไม่ใช่แค่รุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Elite Edition เกียร์อัตโนมัติแบบแปด speed นะครับทุกรุ่นนะครับย้ำให้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาทุกรุ่นนะฮะเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับระบบ auto brake hold ทุกรุ่นนะฮะอันนี้เราติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย กระจกมองหลังนะครับตัดแสงอัตโนมัติเฉพาะพรีเมียมและ Elite Edition เท่านั้นนะฮะตัวนี้นะติดตั้งมา แล้วก็ตัวนี้เรายังติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับในรุ่น Elite Edition มาติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับมันสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ในของบางอย่างเนาะที่เราสามารถใส่เข้าไปได้นะครับอ่ะหน้าจอผู้ขับขี่ครับแบบ เจ็ด นิ้ว สาม มิตินะฮะตัวนี้ในรุ่นพรีเมียมมีให้นะฮะแล้วก็สามารถแสดงสถานะรถได้ ไม่ว่าจะเป็นลืมปิดไฟหน้าลืมล็อกประตูนะครับอ่าลืมปิดหน้าต่างนะฮะค้นหารถนะครับสั่งงานให้เปิดจากรีโมทนะฮะคลิปพวกนี้เบสทำไว้ให้แล้วนะฮะใครต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ้ยมันสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เหรอมันฉลาดขนาดนั้นเลยปาเจโร่เนี่ยมีนะครับอ่าเราไปเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะในการเชื่อมต่อนะครับกับโทรศัพท์ใช้ได้เฉพาะรุ่นพรีเมียมและ Elite Edition เท่านั้นนะฮะใช้ได้ตั้งแต่ปี สิบเก้า แล้วนะความจริงเนาะอ่าอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ Paddle Shift นะฮะเกียร์เข้าเกียร์มือที่พวงมาลัยมีให้ทุกรุ่นนะฮะระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ปัดหน้าฝนอัตโนมัติ มีให้ทุกรุ่นโอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่าปาเจโร่มันอัดอัดแน่นอัดเต็มขนาดนี้แล้วรุ่นอื่นจะไปขายยังไงฮะในเมื่อทุกพัททุกรุ่นก็มีนะฮะตรงนี้ก็บอกเลยว่ามิตซูจะไม่ค่อยกักออปชั่นเท่าไหร่นะในการที่ว่าใส่เข้ามาให้นะครับก็ใส่จัดเต็มให้เหมือนกันหมดเลยนะครับรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้นะครับ Adaptive Cruise Control คือความล็อกความเร็วแบบแปรผัน อันนี้มีคลิปนะฮะทำไว้ให้แล้วนะครับล็อกความเร็วแบบแปรผันเนี่ยมาทำงานยังไงมาช่วยอะไรเราได้ก็อย่างง่าย ๆเลย เราขับรถออกต่างจังหวัดใครเป็นสายท่องเที่ยวขับรถทีสามร้อยโลสี่ร้อยโลอย่าบอกนะครับว่าไม่เมื่อยนะครับเพราะว่าเราจะมีสถานการณ์แบบว่าฉันเคยขับเกียร์ธรรมดามาออกต่างจังหวัดไม่เมื่อยช่วยได้แต่ในเมืองคุณเมื่อยใช่ไหมเวลารถติดก็เลยเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้เป็นเป็นเกียร์ออโต้ขับไกลๆก็เมื่อยครับสามร้อย สี่ร้อยโลขามันก็แข็งอยู่ดีนะวันนี้เรามีล็อกความเร็วแบบแปรผันให้แล้วในทุกรุ่นพัดพรีเมียม Elite Edition นะฮะคุณล็อกความเร็วเลยไว้ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไม่เกินนะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยครับประคองพวงมาลัยครับข้างหน้าเบรกเราเบรกนะครับจนเหลือศูนย์นะครับก็ไม่ค่อยมาเหยียบเบรกอีกทีหนึ่งรถมันจะหน่วงให้สามวินะครับให้เราเหยียบเบรกคือการยกเลิกการทำงานนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้กับทุกรุ่นเนาะอันนี้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะเผื่อใครอยากเอ้ยอยากใช้ Adaptive Cruise Control เลยเบสมันบอกดีขนาดนั้นดูได้นะเข้าไปดูในช่องได้นะครับประมาณสามร้อยกว่าคลิปหรือถ้าใครหาไม่เจอทักมาเลยนะว่าเบสพี่อยากใช้ Cruise Control เป็นพี่ซื้อรถมา สาม ปีแล้ว พี่ไม่เคยใช้มันเลย อยากลองใช้สักครั้งเห็น N-Build เก่งเลยนะฮะก็บอกได้ทักมาในไลน์เบสได้เลย เดี๋ยวเบสส่งคลิปส่งลิงก์ให้นะครับแล้วไปลองใช้กันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันด้านหลังดีกว่านะครับว่าด้านหลังมีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมก็จะมีคิ้วฝาท้ายนะครับให้พี่ฐิติพรนะครับแล้วรุ่นพรีเมียมนะครับหรือทุกรุ่นของ Pajero Sport ของเราเนี่ยฝาท้ายไฟฟ้านะครับอยู่ที่ว่าการใช้งานในแต่ละรุ่นนะครับอาจจะใช้งานไม่เต็มฟังก์ชันเหมือนกันหมดนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยมันสามารถสั่งงานได้ถึง ห้า รูปแบบนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นพัทเนี่ยได้ สี่ รูปแบบนะอันนี้นะครับและภายในนี้เรายังติดตั้งชุดพรม หก ดี เพิ่มเติมให้กับลูกค้าด้วยนะครับรวมถึงถาดท้ายด้วยกันรอยฝาท้ายด้วยนะครับเป็นเซ็ตปกติเลยที่เบสแถมให้กับคุณลูกค้านะครับเพื่ออะไร safety เวลาเอาของขึ้นเรื่องเนาะมันจะไม่พลาดไปโดนตัวถังและสีนะครับเผื่อบางทีเราขนของพับเบาะเพราะต้องยอมรับนะครับรถเป็นเจ็ดที่นั่งก็จริงคันใหญ่ก็จริงนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะได้ใช้กันแค่ห้าที่นั่งเนาะข้างหลังเราก็เก็บสัมภาระได้เต็มที่นะครับอ่ะแล้วก็ชุดแต่งด้านหลังครับวันนี้นี่ครับพี่ฐิติพรนะครับเลือกเป็นชุดแต่งแบบไม่มีท่อนะฮะก็ชุดแต่งนี้บอกเลยว่าไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับเราจะเห็นแต่ท่อเหลี่ยมมาบ่อยกันมากวันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับเป็นชุดแต่งเองชุดแต่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยเพราะว่ามันดูลงตัวมากๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นชุดแต่งแบบไม่มีท่อนะครับแต่มีไฟเบรกให้นะตัวนี้เป็นของ Sport Rider M เหมือนกันนะฮะนี่คือด้านหลังเพิ่มเติมให้ว่าเรามีระบบอะไรเพิ่มเติมในรุ่นพรีเมียมนะครับก็จะมีกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับรวมถึงระบบช่วยถอยออกจากช่องจอดด้วยในกรณีที่ว่าเราเอาหัวเข้าไปแล้วเราต้องการออกจากช่องจอดและโดนรถขนาดซ้ายขวานะครับมองไม่เห็นไปคนเดียวตัวนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยถ้ามีอะไรก็แล้วแต่วิ่งด้วยความเร็วมากกว่าเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านหลังนะครับจะมีเสียงสัญญาณเตือนให้ด้วยนะครับให้เรารู้ตัวว่าอย่าเพิ่งออกมานะไม่อย่างนั้นมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้นะครับรวมถึงตัดกำลังเครื่องยนต์ด้วยเวลาเราถอยหลังเข้ากำแพงเนี่ยเนาะในกรณีถอยหลังเข้ากำแพงข้างหลังเป็นกำแพงใส่เกียร์ D เพื่อจะเดินหน้าแต่จังหวะคุยโทรศัพท์นะครับไปเข้าแค่เกียร์ R แล้วเหยียบคันเร่งเหยียบคันเร่งเมื่อไหร่ถ้าไม่มีระบบนี้คุณถอยหลังชนกำแพงตกตึกแน่นอนครับแต่ถ้าเป็น Pajero Sport รุ่นพรีเมียมรุ่น Elite Edition นะครับมี safety ให้นะครับเข้าเกียร์ผิดไม่เป็นไรเหยียบคันเร่งไม่เป็นไรนะครับเสียงสัญญาณจะเตือนนะครับแล้วบอกให้เราเข้าจากคันเร่งนะครับตัวนี้ก็จะ safety เราได้นะครับทั้งหมดก็จะเป็นสเปคในรุ่นพรีเมียม สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับตัวนี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วใครอยากตกแต่งแบบนี้ก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยววันนี้เอารถคันนี้ไปส่งมอบให้พี่ฐิติพรจากกาฬสินธุ์ก่อนนะครับวันนี้เบสขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.